ที่ศาลาการเปรียญวัดศรีวารีน้อยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนายสรายุทธชัยกองในอำเภอบางเสาธงพร้อมด้วยนางอารีรัตน์สุนทรสนอวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ ดร.วิชัยจันจำรูนประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรสดับพระธรรมเทศนาและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์วัดศรีวารีน้อยตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชน เพื่อฟื้นฟูประเพณีการเข้าวัดปฏิบัติธรรมในวันธรรมสวนะจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่สืบต่อไป และอุดหนุนสินค้าจากชุมชนบริเวณใกล้วัดเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น โดยได้รับเมตตาจาก พระปลัดสุวัฒนกวีคุณผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ เจ้าอาวาสวัดศรีวารีน้อย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีพระครูปลัดวิริยวัฒน์พระมหาวิเชษฐ์อนุตตโรพร้อมด้วยคณะสงฆ์และสามเณรวัดศรีวารีน้อยร่วมประเคนภัตตาหารเพล วิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทยในอดีตพุทธศาสนิกชนพากันไปวัดในวันธรรมสวนะ เพื่อทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สมาทานรักษาศีลสวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรมเทศนาและเจริญจิตภาวนาสังคมไทยจึงมีพระพุทธศาสนาเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการจึงได้ร่วมกับวัดศรีวารีน้อยจัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนเพื่อฟื้นฟู ประเพณีการเข้าวัดปฏิบัติธรรมในวันธรรมสวนะ และเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามตามแบบวัฒนธรรมไทยรวมทั้งจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ดำรงสืบต่อไปตลอดจนส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้นำแนวทางของพุทธศาสนามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้สมาชิกในครอบครัวก็ยังสามารถใช้เวลาร่วมกันเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน ที่นำมาวางจำหน่ายบริเวณใกล้วัดเพื่อช่วยกันอุดหนุนของคนในชุมชนเป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นเกิดกระแสเงินหมุนเวียนขึ้นในชุมชนรอบวัดอีกด้วยครับ
มีของกินของช็อปเยอะนะเสื้อผ้าสวยๆ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมปฏิบัติธรรมนะคะ วันธรรมสวนะนะคะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนนะคะ เราก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อมาปฏิบัติธรรมกันนะคะ เราได้รับงบการสนับสนุนงบจากกรมการศาสนานะคะ เพื่อจะมาจัดงาน ตักบาตรทางน้ำนะคะ ที่วัดปานประสิทธารามนะคะจำนวน 6 ครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้ได้จัดไปแล้ว 5 ครั้งนะคะ เหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือจะต้องมาจัด ในวันพระนะคะ เราก็เลยกำหนดที่วัดศรีวารีน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีพุทธศาสนิกชนนะคะจำนวนมากนะคะ ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ภายใต้กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชนที่คุณธรรมวัดศรีวารีน้อยค่ะ แล้วก็หลังจากเสร็จพิธีถวายภัตตาหารเพลวันนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ ไปร่วมกันชมชิมช็อปที่ตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อยค่ะ